ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อหนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบหก เป็นคำอธิษฐานของพระเยซูคริสต์เจ้า ที่อธิษฐานเผื่อสาวกของพระองค์ก่อนที่จะถูกตรึงกางเขน ได้มีเนื้อความอธิษฐานของพระเยซูคริสต์เจ้าแก่สาวกดังนี้ว่า เมื่อพระเยซูตรัสดังนี้แล้ว พระองค์ก็ทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นดูฟ้า และตรัสว่า พระบิดาเจ้าข้าถึงเวลาแล้วขอทรงโปรดให้พระบุตรของพระองค์ได้รับเกียรติ เพื่อพระบุตรจะได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ ดังที่พระองค์ได้ทรงโปรดให้พระบุตรมีอำนาจเหนือมนุษย์ทั้งสิ้น เพื่อให้พระบุตรประทานชีวิตนิรันดร์แก่คนที่พระองค์ทรงมอบแก่พระบุตรนั้น และนี่แหละคือชีวิตนิรันดร์ คือที่เขารู้จักพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียวและรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงใช้มาข้าพระองค์ได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ในโลกเพราะข้าพระองค์ได้กระทำกิจที่พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์กระทำนั้นสำเร็จแล้ว บัดนี้พระบิดาเจ้าข้าขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ได้รับเกียรติต่อพระพักตร์ของพระองค์คือเกียรติซึ่งข้าพระองค์ได้มีร่วมกับพระองค์ก่อนที่โลกนี้มีมา ข้าพระองค์ได้สำแดงพระนามของพระองค์แก่คนทั้งหลายที่พระองค์ได้ประทานให้แก่ข้าพระองค์จากมวลมนุษย์โลก คนเหล่านั้นเป็นของพระองค์แล้วและพระองค์ได้ทรงประทานเขาให้แก่ข้าพระองค์และเขาได้ปฏิบัติตามพระดำรัสของพระองค์แล้วบัดนี้เขาทั้งหลายรู้ว่าทุกสิ่งที่พระองค์ได้ประทานแก่ข้าพระองค์นั้นมาจากพระองค์ เพราะว่าพระดำรัสที่พระองค์ตรัสประทานให้แก่ข้าพระองค์นั้นข้าพระองค์ได้ให้เขาแล้วและเขาได้รับไว้ และเขารู้แน่ว่าข้าพระองค์มาจากพระองค์และเขาเชื่อแล้วว่าพระองค์ได้ทรงใช้ข้าพระองค์มา ข้าพระองค์อธิษฐานเพื่อเขาข้าพระองค์ไม่ได้อธิษฐานเพื่อโลกแต่เพื่อคนเหล่านั้นที่พระองค์ได้ประทานแก่ข้าพระองค์เพราะว่าเขาเป็นของพระองค์ทุกสิ่งซึ่งเป็นของข้าพระองค์ก็เป็นของพระองค์และทุกสิ่งซึ่งเป็นของพระองค์ก็เป็นของข้าพระองค์ และข้าพระองค์มีเกียรติในสิ่งเหล่านั้น บัดนี้ข้าพระองค์จะไม่อยู่ในโลกนี้อีกแต่พวกเขายังอยู่ในโลกนี้และข้าพระองค์กำลังจะไปหาพระองค์ ข้าแต่พระบิดาผู้บริสุทธิ์ขอพระองค์ทรงโปรดพิทักษ์รักษาบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ประทานแก่ข้าพระองค์ไว้โดยพระนามของพระองค์เพื่อเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนดังข้าพระองค์กับพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ยังอยู่กับเขาเหล่านั้นข้าพระองค์ก็ได้พิทักษ์รักษาพวกเขาผู้ซึ่งพระองค์ได้ประทานแก่ข้าพระองค์ไว้โดยพระนามของพระองค์ และข้าพระองค์ได้ปกป้องเขาไว้และไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดเสียไปนอกจากลูกแห่งความพินาศเพื่อให้เป็นจริงตามข้อพระธรรม แต่บัดนี้ข้าพระองค์กำลังจะไปหาพระองค์ข้าพระองค์จะกล่าวถึงสิ่งเหล่านี้ในโลกเพื่อให้เขาได้รับความชื่นชมยินดีของข้าพระองค์อย่างเต็มเปี่ยมข้าพระองค์ได้มอบพระดำรัสของพระองค์ให้แก่เขาแล้วและโลกนี้ได้เกลียดชังเขาเพราะเขาไม่ใช่ของโลกเหมือนดังที่ข้าพระองค์ไม่ใช่ของโลกข้าพระองค์ไม่ขอให้พระองค์เอาเขาออกไปจากโลกแต่ขอปกป้องเขาไว้ให้พ้นจากมารร้าย เขาไม่ใช่ของโลกเหมือนดังที่ข้าพระองค์ไม่ใช่ของโลกขอทรงโปรดชำระเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริง พระวจนะของพระองค์เป็นความจริง พระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มาในโลกฉันใดข้าพระองค์ก็ใช้เขาไปในโลกฉันนั้น ข้าพระองค์ชำระตัวถวายเพราะเห็นแก่เขาเพื่อให้เขารับการทรงชำระแต่งตั้งไว้โดยสัจจะด้วยเช่นกัน ข้าพระองค์มิได้อธิษฐานเพื่อคนเหล่านี้พวกเดียวแต่เพื่อคนทั้งปวงที่วางใจในข้าพระองค์เพราะถ้อยคำของเขาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดังที่พระองค์คือพระบิดาทรงสถิตในข้าพระองค์และข้าพระองค์ในพระองค์เพื่อให้เขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์และกับข้าพระองค์ด้วยเพื่อโลกจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มาเกียรติซึ่งพระองค์ได้ประทานแก่ข้าพระองค์ข้าพระองค์ได้มอบให้แก่เขาเพื่อเขาได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดังที่พระองค์กับข้าพระองค์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั้น ข้าพระองค์อยู่กับเขาและพระองค์ทรงอยู่ในข้าพระองค์เพื่อเขาทั้งหลายจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างสมบูรณ์เพื่อโลกจะได้รู้ว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มาและพระองค์ทรงรักเขาเหมือนดังที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าข้าพระองค์ปรารถนาให้คนเหล่านั้นที่พระองค์ได้ประทานให้แก่ข้าพระองค์อยู่กับข้าพระองค์ในที่ซึ่งข้าพระองค์อยู่นั้นเพื่อเขาจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของข้าพระองค์ซึ่งพระองค์ได้ประทานแก่ข้าพระองค์เพราะพระองค์ทรงรักข้าพระองค์ก่อนที่จะทรงสร้างโลก ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงธรรมโลกนี้ไม่รู้จักพระองค์แต่ข้าพระองค์รู้จักพระองค์และคนเหล่านี้รู้ว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มาข้าพระองค์ได้กระทำให้เขารู้จักพระนามของพระองค์และจะกระทำให้เขารู้อีกเพื่อความรักที่พระองค์ได้ทรงรักข้าพระองค์จะดำรงอยู่ในเขาข้าพระองค์อยู่ในเขา สรุปแล้วสิ่งที่พระเยซูทรงอธิษฐานเพื่อสาวกของพระองค์ก่อนที่จะขึ้นไปตรึงกางเขนและไถ่บาปมวลมนุษย์ทั้งโลกที่เชื่อในพระองค์คืนดีกับพระบิดาผู้ทรงสร้างมนุษย์มาอีกครั้งหนึ่ง และฟื้นคืนพระชนขึ้นมาในวันที่สามและขึ้นไปประทับบนสวรรค์และประทับอยู่เบื้องพระหัตถ์ขวาของพระบิดานิรันดร์ สิ่งที่พระเยซูอธิษฐานเผื่อสาวกของพระองค์มีแปดประการด้วยกัน ประการที่หนึ่ง พระเยซูขอให้พระบิดานั้นทรงดูแลปกป้องเลี้ยงดูสาวกของพระองค์ที่อยู่ในโลกเมื่อพระองค์ทรงจากโลกนี้ไปแล้ว ข้อที่สอง เพื่อให้พวกสาวกนั้นมีจิตใจที่เป็นสุขและชื่นชมยินดีอย่างเต็มเปี่ยมที่พระเยซูคริสต์เจ้านั้นได้ทรงมอบพระดำรัสของพระองค์ให้แก่เขาแล้วแม้โลกนี้เกลียดชังเขาก็ตามเพราะเขาไม่ใช่คนของโลกเหมือนดังที่พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ใช่คนของโลกนี้ ข้อที่สามขอให้พระเจ้าทรงปกป้องสาวกของพระองค์ให้พ้นจากมารร้ายที่พยายามดึงออกจากความเชื่อในพระองค์ เพราะกิจการของมารนั้นมาเพื่อฆ่าลักทำลายมวลมนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างมาในโลกนี้ ข้อที่สี่ พระเยซูขอให้พระเจ้านั้นให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นชำระเขาด้วยพระธรรมของพระองค์ด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์และถวายตัวให้แก่พระเจ้าเพื่อให้เขาได้รับการชำระและแต่งตั้งไว้โดยสัจธรรมความจริงของพระองค์เช่นกัน ข้อที่ห้า ขอให้พระบิดาช่วยเหลือให้สาวกของพระองค์นั้นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับพระคริสต์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์กับพระบิดาและพี่น้องในครอบครัวของพระองค์ด้วย เมื่อดังพระบิดาเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับพระเยซู ข้อที่หก ให้สาวกนั้นได้รับเกียรติจากพระเจ้าในทางของพระองค์เหมือนดังพระเยซูคริสต์เจ้าได้รับเกียรติจากพระบิดาทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ข้อที่เจ็ด ขอให้พระบิดาให้สาวกของพระองค์นั้นได้เข้าอยู่ในสวรรค์กับพระองค์เมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้วเพื่อเขาจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและของพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะว่าพระเจ้านั้นทรงรักเขาและรักพระเยซูคริสต์เจ้าตั้งแต่ก่อนสร้างโลก ข้อที่แปด ขอให้พระบิดาให้สาวกของพระองค์ที่เหลืออยู่ในโลกนี้ รู้จักพระเจ้าจริงๆรู้จักน้ำพระทัยของพระองค์จริงๆและเพื่อให้ความรักที่พระบิดาได้ทรงรักพระเยซูคริสต์เจ้านั้นดำรงกับเขาทุกคน และพระเยซูคริสต์เจ้าก็ทรงสถิตอยู่กับสาวกของพระองค์ผู้เชื่อที่ยืนในความชอบธรรมของพระองค์ในพระดำรัสของพระองค์และในน้ำพระทัยของพระองค์ตลอดไป